อัมหาตัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร และสังฆทาน กับบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระคุณท่าน จงโปรดรับ ภัตตาหาร สังฆทาน จากบริวารทั้งหลายเหล่านี้ โดยข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอรวมพลังตั้งจิตอธิษฐาน แผ่กุศลผลทานอานิสงส์ ถวายพระเจ้าอยู่หัวพระราชินีจักรีวงศ์ ถวายองค์พระสยามเทวารักษาไทย ถวายองค์พระสยามเทวารักษาไทย อุทิศแด่ทวยเทพทุกทิศา อุทิศแด่ทวยเทพทุกทิศา ถึงพ่อแม่ครูบาทั้งน้อยใหญ่ ถึงพ่อแม่ครูบาทั้งน้อยใหญ่ ถึงหลวงปู่ทวด วัดช้างให้ วัดช้างให้ และเจ้ากรรมนายเวรทุกชาติไป และเจ้ากรรมนายเวรทุกชาติไป ขอจงได้อานิสงส์โดยทั่วกัน ขอจงได้อานิสงส์โดยทั่วกัน อันหนึ่งกุศลที่ร่วมกันสร้างในครั้งนี้ อันหนึ่งกุศลที่ร่วมกันสร้างในครั้งนี้ จงช่วยเสริมเพิ่มบารมีของทุกท่าน จงช่วยเสริมเพิ่มบารมีของทุกท่าน ให้มีโชครวยทรัพย์นับอนันต์ ให้มีโชครวยทรัพย์นับอนันต์ เป็นสุขสันต์ทุกทิวาราตรีกาล เป็นสุขสันต์ทุกทิวาราตรีกาล จะทำการกิจใดจงสำเร็จ จะทำการกิจใดจงสำเร็จ ให้ดวงจิตผ่องแผ้วเกษมสาร ให้ดวงจิตผ่องแผ้วเกษมสาร ทุกโศกโรคภัยอย่าแผ่วพาน ทุกโศกโรคภัยอย่าแผ่วพาน หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนิรันดร์เทอญ หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนิรันดร์เทอญ ขอเชิญร่วมกันถวาย สังฆทาน เชิญนะและใครจะใส่ปัจจัยเพิ่มเติมเชิญ
ถ่ายถ่ายถ่ายไปครับจบจบแล้วแล้ว
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไปเลยไปแล้ว